สวัสดีค่ะพี่น้อง จากสวนเมธาเทพจ้า มื้อนี้จะให้มาเบิ่งพลังแห่งหัวเชื้อของสวนเรานะคะ ออกแบบ ออกใหม่ๆ เลยนะคะ ฝนตกสองมื้อจ้า ออกแบบ เบิ่ง ข่อยบ่เห็น ข่อยกะเหยียบเข้ามาเลยจ้า เสียดายหลายเด้อ จุ่มนี่ หลายคักพี่น้อง บอกว่าหลายคักคือหลายคัก ว่าไงพี่สด นี่จ้ะ ออกคักอยู่ ไก่กะเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ จุ่มนี่ออกตลอดเนาะ เบิ่งก่อน นี่เด้อจ้ะ หม่องนี่ก็ออกเด้อนี่ หม่องใต้ต้นมะคุ่งนี่ก็ออก เอ้ย นี่ นี่เลย หัวเชื้อของสวนเราเอง โอ้ย เสียดายข่อยเหยียบนั่นแหม นี่จ้ะ ข่อยเสียดาย จ้า